การตั้งฐานแม่เหล็กนะครับตัวสูงนะครับประตูจะต้องปิดสนิทนะครับ และเราจะตั้งระหว่างกึ่งกลางของสวิตช์แม่เหล็กนะครับ เมื่อกึ่งกลางแล้วเราทำการเชื่อมนะครับ ตลอดทั้งแนว ต่อมานะครับเราจะใส่แม่เหล็กนะครับ ให้เราใส่แม่เหล็กนะครับ อยู่กึ่งกลางระหว่างแผ่นแม่เหล็กตัวสูงนะครับ จากนั้นเมื่อเราเลื่อนนะครับ จะปรับให้ตรงแม่เหล็กนะครับ อยู่กึ่งกลางระหว่างสวิตช์แม่เหล็กนะครับ ระยะห่างประมาณหนึ่งเซนนะครับเมื่อได้ระยะให้เราไขให้แน่นนะครับ เมื่อบานประตูเปิดสุดนะครับตำแหน่งขายึดแม่เหล็กตัวต่ำนะครับ จะต้องอยู่กึ่งกลาง ระหว่างสวิตช์แม่เหล็กนะครับ นะครับสองด้านนะครับ ต่อไปคือการเช็คนะครับว่าตำแหน่งแม่เหล็กได้ระยะหรือเปล่านะครับโดยการดันประตูนะครับ ให้แม่เหล็กมาจับกับสวิตช์แม่เหล็กนะครับ ถ้าไฟแสดงสถานะขึ้นนะครับแสดงว่าแม่เหล็กทำงานประตูจะสั่งให้หยุดนะครับ